เป็นแบบนี้นะครับหน้าตา นี่เทลงไปนี่
มันล่ำอี้มันล่ำมันเหลือว่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแหมแล้วครับผมค่ำมืดๆแหมแล้ววันนี้ฝนก็ตกครับ วันนี้ได้นี่มานี่ครับจิ้นไก่กระปุกนะครับนี่เป็นจิ้นไก่นะครับเราทำเป็นกระปุกมาจากพม่านะครับมาจากรัฐฉาน วันนี้จะคั่ว จิ้นไก่กระปุกนี่นะครับ มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเนาะเครื่องปรุงก็เช่นเคยครับผมอันนี้เกลือ นี่พริกเทศด้วยนะครับที่สดด้วยแล้วก็หอมหัวใหญ่มะเขือเทศตามด้วยน้ำมันนะครับ อันนี้มันจะเป็นจิ้นไก่ทำมาจากพม่าจัตตาปูจัตตาเงยโยกีมันจะมีมะเขือเทศด้วยนะครับข้างในมันนะครับมีหอมแดงด้วยนะครับ อันนี้ลองดูนะครับเนาะว่าจะมีอะไรบ้าง ตอนแรกเดี๋ยวมาหั่นเครื่องก่อนนะครับนะครับตอนแรกเดี๋ยวมาหั่นเครื่องก่อนนะครับหอมหัวใหญ่นะครับผม ฝนก็ตกนี่ตกวันค่ำครับ ไม่รู้ว่าบ้านคุณผู้ชมตกไหม ครับมันในแต่โคนในไก่แอบนะเนี่ย <laughs> มันได้ในไก่แอบมาก ไก่แอบ มะเขือเทศนะครับ เทศนี่ใส่เยอะหน่อย เอาละครับผมต่อไปจะเป็นการวางกระทะแล้วนะครับวางกระทะลงแล้วนะครับ เอาสิกินแล้วข้างนอกฝนตกครับ มันนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่าในกระปุกในจิ้นไก่อันนี้ น้ำมันเยอะมากครับคุณผู้ชม มันจะมีจิ้นหมูด้วยนะครับสักวันจะเอาจิ้นหมูมาให้คุณผู้ชมดู ครับน้ำมันร้อนแล้วหัวใหญ่ลงไปแล้วนะครับ ง่ายๆครับเมนูนี้ ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วนะครับ ใส่พริกแดงนะครับ ตามด้วยพริกนะครับผม ที่นี่ใส่เป็นเม็ดนี้เลยครับ เอาละครับก็ส้มสุกแล้วต่อไปก็ใส่จิ้นไก่ลงไปแล้วนะครับนี่ครับคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตา นี่เทลงไปนี่ แค่นี้แหละครับหมดแล้วนี่มันจะเป็นกาไก่เนี่ยครับจิ้นไก่กระปุก ใส่เกลือลงไปนะครับผม ชูรสนะครับผม ผงนัว เอาละครับสุกแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผมเอาละครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผม นี่ จิ้นไก่กระปุกนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆเนื้อกระปุกนี่แหละ ร้อนนะครับ เหมาะอีน้ำเนื้อคุณผู้ชม มันจะมีกลิ่นหอมไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาไม่รู้ครับมันจะมีกลิ่นหอมกลิ่นหวานเดี๋ยวกลิ่นเปรี้ยวหวานหน่อยนะครับเปรี้ยวมะเขือเทศนะครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันครับผม อันนี้นี่ทำเป็น กระดูกมันเนี่ยมันจะเปื่อยหมดนะครับถ้าเราจะทำเป็นน้ำข้าวซอยก็ได้นะครับ อร่อยมากถ้าทำเป็นน้ำข้าวซอยนะครับข้าวซอยและฉานเนี่ย ทำเป็นน้ำข้าวซอย เป็น เอาผัดใส่เป็นผักผัดผักลมอะไรหมูนี้ก็อร่อยนะครับ เนี่ยได้หลายอย่างนะครับพริกไก่นี่ มันจะมีจิ้นหมูด้วยนะครับเป็นกระปุก สักวันจะเอามาให้คุณผู้ชมดูลองจะมาให้ทำให้ดูนะครับ มันแพงกระปุกนึงก็70-80แล้วครับเนี่ย นี่ครับผม สุดยอดครับผม พริก <laughs> ตักกล้องวะ เอาไว้ให้หน่อยอ่ะไม่ต้องกินหมดอ่ะ <laughs> หลังมา <laughs> มากครับคุณผู้ชม เอาละ นี่ไก่แอบนี้ กินแต่น้ำมันนี่ก็อร่อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาไม่รู้ อร่อยมากครับคุณผู้ชม ซื้อใน TikTok ก็ได้หรือว่าใน เฟซก็ได้ครับเขาโพสต์ขายอยู่ เก็บไว้ให้ตากล้องหน่อย ไม่ได้กินหมดนะครับ อร่อยมากครับ นี่เลยครับ คลิปนี้ก็มันนี่แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ